สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม มาดูเมนูอาหารของเรานะครับ วันนี้ครับได้เมนูอะไรครับ เอ้าได้เมนูยังเนาะเชฟ
ต้มปลาไหลครับ
ต้มปลาไหล ต้มปลาไหลต้มเอี่ยนคือกันบ่
คือกันครับ
ใส่ปลาไหล
นี่ครับ
โอ้
ใส่เบ็ดได้เมื่อกี้ครับผม ใส่ข้างนี่ครับผม
ใส่เบ็ดได้เมื่อกี้นะครับ ใส่อยู่ใส่
ใส่ข้างนี่ครับผม ใส่ไก่
เฮ็ดเมนูต้มบ่ดิ
ครับผม ต้มครับ
ต้ม นี่ครับ เมนูเด็ดนะครับ ของทีมงานวันนี้ก็ต้มปลาไหลนะครับผม โดยฝีมือ
เหมือนเดิมครับ
เชฟวินนะครับ เหมือนเดิมนะครับ
คนเดิมแถมหล่อกว่าเดิมครับ
หล่อกว่าเดิม เพราะว่าเขาหล่อมาก แซ่บๆ เด้อ ครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมแล้วก็มารอทานไปพร้อมๆ กันนะครับ ปลาไหลของเรา วันนี้ก็ได้เตรียมเครื่องนะครับ แล้วก็ต้มน้ำรอนะครับ เมื่อน้ำเดือดเราก็จะเอาปลาไหลลงไปนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมว่าหน้าตาจะออกมายังไง ใส่อะไรก่อนครับ ใส่เปิดเรื่องหมู
เริ่มครับ
ใส่พริก ข่า ตะไคร้นะครับผม แล้วก็ใส่ใบกะเพราด้วยใช่ไหม
ครับ
ใบกะเพราด้วยนะครับ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับผม เมนูเด็ดนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผม เครื่องต้องใส่อย่างแน่นี่เครื่อง ตำพริกกระเทียม ข่า ตะไคร้
ไม่ใส่ซอสหอยนะครับ
ใบมะกรูด วันนี้ไม่ใส่ซอสหอยนะครับ
ปลาร้าแทนครับ
เป็นเมนูอาหารป่าเนาะ ที่ไม่ค่อยได้ทานนะครับ ถ้ามาต่างจังหวัดครับ นี่ครับ ปลาไหลอยู่ตรงโน้นนะครับผม น้ำเดือดเราใส่เลยบ่
ก็พอดี
ก็รสดีกับข่านะครับ โอ้ หน้าตาจริงจังมากเลยนะครับ เป็นครั้งแรกเนาะ ของตั้งแต่มาใช่ไหม
ครับ ครั้งแรกครับ ตั้งแต่มา
ครั้งแรกตั้งแต่มานะครับ เราจะทานเมนูต้มปลาไหลนะครับ
ฮะ เป็นหยัง เอาเต็มที่
โอ้ คำว่าคุดเคยเอาได้ดิ
ไม่น้องเขานั่นอยู่ ใครดูเด้ โอ้มีตายอยู่
น้องเก่งก็ไปซื้อเครื่องมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ขนอ ก็ใส่หลายอย่างเลย
ใช่ครับ พอดี
กินยังกินเนาะครับน้องเมย์
เพิ่นว่าต้มปลาไหลเพิ่นว่า
พอดีมันต้องใส่ข้างนอกแทนครับ
รสดีเบิดใส่ขนอแทน จะเป็นต้มอีหยังคือใส่หลายอย่างแต่ไม่ใช่ต้มยำปลาไหลบ่
บ่ใส่ข้างนอก
บ่ได้ใส่ขนอต้มใส่ขนอหยังครับ
ต้มจืดครับผม
ต้มขนอต้มจืดนะครับ
ยังไงเนี่ย
เอาเขียงมาเขียงมาผู้ช่วย ผู้ช่วยกุ๊กของเรานะครับ ตอนนี้ก็หิวข้าวมากนะครับ ใส่เพื่อให้ดับข้าวบ่
ครับผม ดับข้าวครับ
ตอนนี้ก็หิวข้าวมากนะครับ เป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะครับผม
ใจไว้รอครับ
อดใจไว้รอนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมตอนสุกนะครับ ว่าจะน่าทานขนาดไหนนะครับผม โอ้ ต้มปลาไหลใส่ใบกะเพรา เอาปรุงเครื่องก่อนเลยบ่
ปรุงเลยทีเดียวเลย
ปรุงทีเดียวเลย เดี๋ยวเอาเย็นใส่
ทำไมปรุงดูครับ แล้วเย็นแตกครับ
ฮะ
แล้วเย็นมันแตกกันครับ
โอ้ ก็ซิบไปเถอะ ได้ไหน
ที่เตาครับ บ่สุกครับ
เหมือนเดิมครับ ไม่เปรี้ยวนะครับ เชฟวิน ต้องเติมมะขามบ่ บ่มีหยอดไอ้ขาม ยอดมะขามอ่อนเนาะ
ใส่หยอดตามมอนเตอร์นี่บ่มีครับ มันจะเป็น ใส่หน่วยครับ
ใส่หน่วยครับ โอ้ หอมเลย โอ้ย คนดูเถอะ เอา ใส่ นี่ โอ้ พริกไง คักเลย เดี๋ยวมารอทานด้วยกันนะครับผม ต้มปลาไหลนะครับ
ไม่ใช่เป็นโตกับยันพวกควรสงสารต้น
ใส่เป็นตัวเดียวตักเบิดเนาะ
ครับผม
ต้อง ทำเป็นชิ้นนะครับผม คือถ้าเอาปลาไหลใส่แล้วเราจะไม่คนใช่ไหม จะไม่คนนะครับ เพราะว่า คาวนะครับ โอ้เรามีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่บุญนิสาส่งให้ โชว์เลยบอกโชว์เลยน้องไอ อาหารเด็กของเรา นี่ครับ สองกระปุกนะครับ
ได้บอกครับผม
ปลาแดกบองนะครับ ปลาร้าบองเนาะ หรือว่าเรียกง่ายก็เจียวบองครับผมของ ประจำทีมงานพ่อใหญ่ทองคำขาดไม่ได้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ คุณแม่บุญนิสานะครับ ผม ที่ส่งมาให้นะครับและมีเมตตาต่อทีมงานของพ่อใหญ่ทองคำนะครับ ผม วันนี้เราจะกินควบคู่กับ ต้มปลาไหลเลยเนาะ ผม นี่ครับผม น่าทานมากเลยครับ จาก คุณพี่อันเป็นคนทำใช่ไหม คุณแม่บุญนิสาเป็นคนสั่งพี่อันมาให้ส่งมาให้นะครับ ก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ ชอบมากไหมครับบอกชอบ
โอ้ยนี่นะครับ
ไม่พูดถึงเกียร์บองในทีมงานของเราหน่อย คือขาดไม่ได้เลยเนาะ
หาไม่ได้ครับผม
ครับ
อาหารห้าหมู่
ไม่ใช่ว่ามีแต่ ของคุณแม่บุญนิสานะครับ คือเราเตรียมมาจากบ้านก็มีนะครับ
ครับผม ตอนนี้ก็
ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผม คุณแม่บุญนิสานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ต้มปลาไหลของเราก็สุกแล้วนะครับ ผมก็ ดูหน้าตาน่าทานมากนะครับ โอ้โห เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ ผม แต่ก็ต้องขออภัยนะครับเนาะท่านไหนที่ไม่ทานปลาไหลนะครับ ครับ ถ้าท่านไหนทานก็เรียนเชิญนะครับ ผมมาทานด้วยกันนะครับ ทีมงานก็ เอา มากินข้าวด้วยกันนะครับ ผมทานข้าวด้วยกันนะครับแม่ๆทุกท่านนะครับ ผม นี่ครับ เป็นอาหารบ้านๆนะครับ ผม กับบรรยากาศทุ่งนานะครับ
ครับไปกินของกันนะครับพี่
ต่อนะครับ กับอาหารของเราวันนี้นะครับ ผมเมนูวันนี้ก็จะ มีอะไรบ้างครับกอนวิน
ต้มปลาผัดกะเพรา
ต้มปลาผัดกะเพรา
นึ่งปลาครับ
ปลานึ่งครับ แล้วก็
ปลาเด็ดเดียวครับ
ปลาทอด
ปลาทอดเด็ดเดียวกับปลาย่าง
คือ ยายให้มาใช่ไหม
ครับผม
ครับแม่ให้มานะครับยายตามบ้านนะครับ
แล้ว
เมนูที่เราทำเองก็แค่ต้มปลาไหลนะครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ ผม โอ้กินแต่ผัดกะเพราอิ่มด้วยหน่อยไหม เอา กดบองชิมให้ดูหน่อยครับ
ยังครับ
ชิมปลาไหลให้เบิ่งหน่อย
เอาท่าเด้อ โอ้ย ยังเขา
ตักข้าวตักข้าว
ไปตัวเลย
เอาใส่ถ้วยโอ้โห วันนี้ใส่ถ้วยนะครับคอนวินเป็นเมนูที่เขาชอบอีกเมนูหนึ่งนะครับ เชฟของเรานะครับ
โดนใจครับ
ถูกใจนะครับ เอา ลุยคอนวินชิมให้ดูหน่อยนั่งดีๆครับนั่งดี
อาจารย์ ไปกินอีก เป็นหยัง
ๆอายครับน้องป่องอายไม่กล้าชิมหันหน้ามาทางนี้นะครับ
อร่อย
โอ้โห มาทานข้าวด้วยกันนะครับผม
จ้าพี่ มา ไปตอนเลย
ชิมก่อนครับชิมก่อน ผมก็น้ำลายไหลตามนะครับผมก็หิวข้าวมาก ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ ผมแล้วก็มาติดตามนะครับว่าเราจะได้เมนูอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ